สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับลิเดียอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้ลิเดียจะมาแต่งรูปให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ แอปที่ลิเดียจะมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือแอป Meitu นะคะ ก็เราเข้าแอปเลยเนาะ ก็ต่อมาเราไปตรงที่ edit นะคะ ตรงที่ Photo Edit เนาะ เราก็เลือกรูปภาพเลยนะคะ รูปภาพที่เราต้องการนะคะ ลิเดียจะใช้เป็นรูปภาพรูปนี้นะคะ คือรูปนี้ไม่ใช่เป็นรูปภาพของลิเดียนะคะ คือลิเดียได้ไปขออนุญาตกับพี่คนนี้แล้วนะคะ ว่าจะขอใช้เป็นรูปภาพของพี่เขานะคะ ก็ถ้าใครที่อยากจะติดตามพี่เขานะคะ ก็สามารถไปติดตามที่ Facebook ของพี่เขาได้เลยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแต่งรูปภาพนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปโหมด beauty ก่อนนะคะ คือ Meitu จะมี 2 โหมดนะคะ โหมดอันนึงอ่ะก็จะเป็นตรงที่เราโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คือเราสามารถทำขนาดรูปภาพเล็กหรือว่าใหญ่ก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกขนาดได้นะ แล้วก็สามารถใส่ตัวหนังสือก็ได้นะคะ ไปตรงที่แท็กแล้วก็ใส่ตัวหนังสือเนาะ แล้วก็สามารถเลือกฟิลเตอร์แบบสีได้นะคะ เราจะเอาสีแบบไหนคือสามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่งรูปภาพกันนะ เราก็เลยต้องเลือกโหมด beauty นะคะ ก็กดไปตรงที่โหมด beauty เลยนะ ตอนนี้เรียจะแต่งรูปให้ดูผอมก่อนนะคะ ก็เรียจะไปตรงที่ slim นะคะ มันจะมี 2 โหมดนะคะ โหมด auto หรือว่าโหมดที่เราสามารถกดเองได้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยเนาะ ก็เรียจะลองแบบ auto ก่อนนะคะ auto ก็คือเขาจะปรับให้เราเลยนะคะ นี่เขาจะปรับหน้าให้เราเลยนะ ต่อมานะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงกรอบหน้าของพี่คนนี้จะมีรอยใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้รอยนี้หายกันเลยนะ นี่เดี๋ยวจะไปตรงที่ริ้วรอยนะคะ นี่ จะทำให้รอยหายนะคะ เราก็กดไปตรงที่รอยที่เราต้องการทำให้หายนะ ตอนนี้ได้ทำให้รอยหายแล้วนะคะ ก็คือมันจะดูดำๆนิดนึงใช่ไหม ลิเดียก็จะเพิ่มสกินนะคะ ให้ดูขาวมากขึ้นเนาะ คือเราไม่ต้องการปลอมเกินไปนะคะ ก็คือปรับให้ระดับแบบพอดีก็พอนะ ต่อมาเราจะทำให้ตัวของพี่เขาแบบเล็กลงนิดนึงนะคะ ไปตรงที่สลิมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราไม่ใช้โหมดออโต้นะ เราจะ กดเอานะว่าจะให้ผอมลงมายังไงเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ตัวของพี่เขาก็ได้แบบผอมลงแล้วนะคะ นี่เราสามารถกดด้านบนแล้วก็ดูได้เลยนะคะ ความแตกต่างเนาะ ก็ลิเดียจะเน้นแบบไม่ให้มันปลอมเกินไปอ่ะ คือแบบนี้โอเคแล้วนะคะ นี่ จากที่ยังไม่แต่งแล้วก็ตอนนี้แต่งนะคะ คือตอนนี้แบบโอเคแล้วนะ ทีนี้เราจะมา makeup ให้พี่เขานิดนึงนะคะ คือ makeup ที่พี่เขาแต่งอ่ะมันซีดไปนะคะ เราก็เลยจะมาเพิ่ม makeup นะ กดไปตรงที่ makeup นะคะ แล้วก็ makeup มีให้เลือกหลายลุคมากเลยนะคะ นี่เราสามารถเลือกได้เลยนะ เราจะเอาลุคแบบเซ็กซี่ ลุคแบบสาวเปรี้ยวสาวหวานสามารถเลือกได้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็อยากจะแต่งเอง อยากจะทำอะไรเองก็สามารถไปตรงที่ลิป เราก็สามารถเลือกลิปสติกที่เราอยากจะทาก็ได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะแต่งตาเองนะคะ ก็มาตรงที่ eyes นะคะ ก็สามารถแต่งเองได้เลยเนาะ แต่ว่ารูปภาพของพี่เขาคือแบบสีตายังมีอยู่นะ เราก็สามารถแบบไฮไลท์ก็ได้นะคะ ไฮไลท์ให้แบบจมูกดูโด่งดูสูงนะคะ ก็เราสามารถเลือกได้เลยเนาะ หรือว่าคิ้วนะคะ เราจะให้คิ้วเข้มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเรียไปแต่งให้พี่เขาเลยนะ เรียจะไม่แต่งตาให้พี่เขาแล้วนะ เรียจะเพิ่มเป็นคิ้วนะคะ ใส่คิ้วไปนิดนึง เรียต้องการแบบธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ ไม่ให้ดูปลอมเกินไปนะ คิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาตรงที่ลิปเนาะ สีนี้ก็สวยนะคะ เราสามารถปรับระดับได้นะคะ ว่าเราจะเอาแดงเกินไปหรือว่าจะเอาแบบพอดีนะคะ ก็สามารถปรับได้เลย สีนี้สวยนะคะ เรียเลือกเป็นสีลิปนี้นะคะ RD02 เนาะ แล้วก็เรียจะมาไฮไลท์ให้จมูกพี่เขาดูโด่งอีกนิดนึงนะ เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาประมาณไหน เรียจะเลือกเป็น CO02 นะคะ เพราะว่าหน้าเรียวแล้วก็จมูกโด่งเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปแต่งตามสามารถไปแต่งได้เลยนะคะ แอป Meitu คือแบบใช้ได้ง่ายมากนะคะ